ลองดิ แม่งจังหวะยิงไอ้บึกขึ้นพอดีเลย โอ้โห ไปยิงปลานิลไม่โดนด้วย เอาโดนนี่หว่าคิดว่าไม่โดน สายไม่เห็นวิ่งโอ้โห โธ่เอ้ย แม่นซะตัวเล็กแม่นจัง ตัวใหญ่ยิงไม่โดน แหมมีไม่ฟุกโดนในบึกว่า โอ้โหคิดว่าใหญ่ ใช้ฝ่ามือเอง